สมสุข คุณทองคมอวม คุณชายชลีมา มาติน คุณชวีวันกับคุณวิรัตพลพลอยศรีที่การงาน ปรารถนาสิ่งนาละอโดยไปทำหน่อยสมบารมีคุณลูกเอาโจยบำเพ็ญบำพลลอยที่บานสุขบานสบายมามีจัดปรารถนาฟอง สาธุสาธุสาธุ
โชคลาภของหลวงปู่นะครับ
ขุมทรัพย์พญานาคกี่ส้มเลขโฉนดเลขเลี้ยวเด้อเหรอ
ดู เลขฝา 100เนาะ
เที่ยวอ๋อ
เลขเลี้ยวหรือเลขฮานอยนี่เลขเงะนี่เหรอ
เอาเรื่องนี้เลย
ก็สมอยคุณเอาบานปรกปราณอยคนเจ้าบาน เคยกนองเลข นอกក្នុងឆ្នោតកនងគ្រាប់អឹមរយនេះផងសា M150
สาธุสาธุ สาธุ
เอาปากกาเขียนนะครับ
เจ้าเป็นเยเขมรเด้อผู้ใดฟังออกก็ออกบ่ออกก็
ได้ลอง ได้เขียน
<laughs> บอกภาษาเขมร
ให้ช่างยุทธเขียนเลข
โอ
ให้หน่อย้เลขอะไรเอ่ย
เลขละออนะ
เขียน
522
ฮะ
522เบิ้ลอีกละ
522อ่ะเขียนอะไรช่างยุทธเขียน
522 เลขสวยงามก็เลขสีดำข้างในก็
ช่างยุทธให้ช่างยุทธเขียน
997
อ่ะช่างยุทธเขียนเลข
อ่ะ
ให้ FC ดูนะครับฝาเครื่องดื่มปกติ
เลขฝา M100
อ๋อ
ออกประจำนะครับ
หลวงปู่ให้ ผู้ใดมีโชคมีดวงเด้อสร้างก็บ่ฮู้เด้อ
เลขมงคล
เลขมงคลฝาเอ็มร้อยเนาะขอหลวงปู่นี่
ตัวยาวเลยครับช่างยุทธ
5 2 2
ยังจะมาเบิ้ลอยู่บ่
522
แล้วก็ข้างล่างก็9 9 7
997โอเลขเบิ้ลเลขหามเลย
จะเลขล่างเนาะ
ในฝาเอ็มนี่บอก
7 5โอ้เลขสวยอยู่
โชว์นะครับ
วันที่16เนาะ
16
16พฤศจิกา
ถ้าใครจะไปเที่ยวต่างประเทศก็ไปก่อนได้เด้อ เพราะออกบ่อย ตามที่เคยมาสร้างรูปหลวงปู่สวงนี่เลขจะไปเที่ยวต่างประเทศบ่อย
2567
พอตอนเช้าออกตอนเย็นนะครับ
ใครอยากเสี่ยงเลขใหญ่ก็เสี่ยงเด้อมีแต่เลขคู่เด้อเนี่ย
จะมาเบิ้ลอีกบ่
จะมาคู่อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
อ่ะใช้จะหันหน้ามาทางนี้อ่ะ
เป็นแนวทางให้เนาะ
อ้าวนี่ครับ
หันหน้ามาทางนี้ครับดูตัวเลขครับ
เลขฝาเอ็มร้อยครับ วันนี้วันดีวันแรกเด้อนี่ได้มาเกี่ยวข้าวนาหลวงปู่เด้อนี่
ได้มาขึ้นครูที่นาด้วยใช่ไหมคะ
ขึ้น
ตรงนี้ต้องเป็นนาหลวงปู่
มา ขึ้นครั้งแรกด้วยที่นี่เนาะกับทีมช่างกับ
ครั้งแรก
ผู้ที่เป็นเจ้าภาพสร้างก็นี่แหละองค์หลวงปู่นี่แหละที่ทางพี่ขันได้สร้างมาไว้กระท่อมนี้เนาะ วันนี้วันแรกเกี่ยวข้าวนาหลวงปู่
มาหลวงปู่
สเรสเราละออ
ตอนนี้ช่างยุทธไม่มีเวลาว่างเลยใช่ไหม
ไม่ค่อยว่างแต่ก็ ถ้า ทีมงานมาเราก็ มีเวลาสร้างให้
สั่งให้
เพราะว่างานก็มีแต่งานใหญ่ๆเนาะ ตอนนี้ก็มาเกี่ยวข้าวมาตากข้าวเสร็จก็จะ ไปปั้นปู่พญานาคอยู่ที่ไอ้สระแก้ว
สระแก้วต่อนะครับทุกคน
ถ้าพูดถึงในฝันเนาะก็ ฝันเห็นพญานาคอยู่พญานาคสีเขียว เขาก็มาตามช่างเนาะ ในฝันเนี่ยก็มี
ช่างยุทธหันหน้ามาทางนี้ดีกว่าไหมหันมา หากล้องหน่อยครับ โอเคปิดไปแล้ว นะครับ
ฝันเห็น
ฟังฝันช่างยุทธนะครับ
ตามความฝันช่างยุทธ
ฝันเห็นฐานแม่ธรณีก็ข้างบนก็จะเป็น แม่ธรณีเนาะ
ครับ
ข้างล่างก็ เป็นพญานาคเลื้อยเข้ามา ใต้ฐานเขามาบอกว่าเขาชื่อปูอินคำ
อืม
ผู้อินคำ
แต่เรา
ที่ช่างยุทธปั้นใช่ไหมคะ
สระแก้ว
สระแก้วอ๋อ
ที่สระแก้วครับ
อืม
แต่ว่าท่านก็ไม่ได้ว่าบวกเลขอะไรเนาะ แต่ว่าถ้าเราแก้ดูเลขพระแม่ธรณีที่เลขอะไรเป็น อันนี้ก็ไปหาดูเนาะเลขเกี่ยวกับพระแม่ธรณี อยู่บนแท่นสี่เหลี่ยม มันก็มีพญานาคองค์นั้นแหละมาล้อมรอบ แต่
บนแท่นสี่เหลี่ยม
พระแม่ธรณีถ้าไปดูในอันนี้นี่ก็ เขาจะมีเลขประจำอยู่
อืม
เลขพระแม่ธรณี ถ้าแก้ออกนะช่างก็ดูไม่ออกเหมือนกันแต่นี่พูดถึงความฝันเนาะ
อืม
แต่เขามาบอกว่าเขาชื่อปูอินคำ
จ้ะ
ครับ ก็มีอยู่เท่านั้นแหละแต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้ฝันเห็นเลขอะไรเจาะจงมากหรอก <laughs> ครับ
อืม
อันนี้แหละก็เอาเลขหลวงปู่นี่แหละเด็ดๆเลยแหละ
จ้ะ
เลขคู่นี่แหละ
เลขหลวงปู่
ไปลองดูเด้อ
เป็นแนวทางให้เนาะ
<laughs> ครับเป็นแนวทาง
เป็นแนวทาง
โชว์
ครับ
ลองดู
ตรงๆโชว์มาตรงๆ
อืม
ตรง
เอาเลขหลวงปู่เป็นหลัก
เลขหลวงปู่เป็นหลัก
ออกบ่อยออกตลอดไหมช่างยุทธเวลามาขึ้นครูหลวงปู่
ก็ อันนี้ก็ทางที่ก็ไม่ได้มานานเนาะแต่ว่าปกติก็
ไปดูอีกช่างยุทธ
มาอัญเชิญหลวงปู่ส่วนมากท่านเชิญขึ้นรถไหนทะเบียนก็จะออก
คันนั้น
ถ้าเป็นเกี่ยวกับทะเบียนรถนะ
ค่ะ
แต่ว่า เรื่องฝันเนี่ยยังเลยแต่ว่าที่นี่กำลังมาครั้งแรกเนาะทางที่คำได้มา ทำพิธีขอขมาขึ้นสร้างขอสร้างรูปหลวงปู่เป็นครั้งแรก
อืม
เป็นวันแรกด้วยของการเกี่ยวข้าวของนานี้
ก็เรียกประมาณนี้นะทุกคนถ้าชอบไปจัด
ครับผม ก็ นี่แหละเลขขอปู่ก็ได้ประมาณนี้แหละ
ค่ะ
เสียงดวงเอา
เป็นดูเอา
ครับ
แบบชัดอยู่เนาะ
ครับ มี522มี 997
ครับ
ไม่เลขสวยจังเลขเบิ้ลหมดเลยเลขเบิ้ลเลขหามเลย
แล้วก็ 75 เนาะ เลขคู่
เนี่ย25อันนี้5225อันนี้ถ้า9เป็น6ก็คือกับ 7เหมือนกัน
9 เป็น 6 เนาะ
กิจการ
75ก็เอาตัวนี้แหละ 99 22 57นี่แหละ เนาะ
มีแต่เบิ้ลทั้งนั้นเลยเนาะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
มีเลขชอบ
เหมือนเลข00เนี่ยมันไม่เคยมานะมันออกได้ยังไงเลข00เนี่ย
แล้วมาออกซีซีอีก
440
มีเลขชอบไหมช่างยุทธตัวนี้มีชอบเยอะที่สุดไหม
ก็มีชอบ
ตัวอะไร
ตัวไหนชอบ52นะถ้าชอบ
ชอบ
52
ครับ
52ถ้าตัดก็52เนาะ
ครับ
ตัดเล่นเอาเนาะ
เพราะเลขมาแล้วมันไม่ตัดเอาก็ได้
ก็ มีแต่เลข3ตัวเนาะ
อืม
<laughs> เอาครับก็ตามนั้นแหละครับ
สุดท้ายนี้ช่างยุทธมีอะไรจะฝาก FC ทุกคนไหมที่ชมอยู่ทั่วประเทศอ่ะ
ก็ เราก็ต้องขอขอบคุณเจ้าภาพที่อยู่ทางประเทศนอกเนาะที่เป็นสะพานบุญศรัทธาต่อสายหลวงปู่ ที่จะเอาไปพิจิตรก็ มีความศรัทธาถึงหลวงปู่เนาะ ก็ ขอขอบคุณที่ไว้วางใจให้ช่างได้สร้างงานปั้น
ค่ะ
แต่ว่าก็คือยังไม่ได้ส่งรูปให้ดูว่าเป็นอริยบทแบบไหนองค์นั่งแบบไหน ก็ต้องขอขอบคุณรายนามเจ้าภาพที่ท่านได้ อันนี้
คุณน้อยมาตินนะครับมาพร้อมครอบครัวพร้อมคณะนะครับ
ครับผม ครับ หลังจากงานปั้นพญานาคก็ได้มาปั้นหลวงปู่ต่องั้น <laughs> ครับ
ถึงหลวงปู่ไม่ได้โอเคขอบคุณช่างยุทธเยอะมากครับคืนนี้ทุกคนนะครับ
ครับผมครับผม ครับขอบคุณมากครับผมขอให้เจ้าภาพจง
รวยๆนะครับ โชคเลขนี้ก็เดินก็จัดไปทุกคนนะครับเลข